คอยที่เมษา65พร้อมลุ้นกันล้านกับลอตเตอรี่100ใบสวัสดีครับเฮียสุวิทย์พรชัยศิริรุณนะครับวันนี้พบกับคลิปรถกระบะแนวซิ่งซิ่งแนว rainbow นะครับซึ่งสวยสดงดงามมากครับนะใครพลาดโอกาสนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
ใช่
ชอบแนวนี้ต้องติดตามชมนะครับเริ่มด้วยนะครับรถกระบะรีโวนะครับ นะแต่งหน้ารีโวล็อกโคนะเป็นสีหวานแหววนะสีชมพูแก้วนะครับ wrap ฝาโปรงนะฮะแล้วก็ wrap ประตูซ้ายขวาหน้าหลังแคบหลังแล้วก็ทำหน้าล็อกโคให้นะครับติดสปอตไลท์ให้นะครับแล้วก็แม็กนะเป็น CE 30สีดำนะฮะตัดกับตัวรถเลยว่าสวยงามมากครับเป็น two-tone นะดำชมพูแก้วนะครับแล้วดูภายในครับสวยสดงดงามนะฮะใครที่ชอบรถแนวๆนี้นะเฮียทำเป็นสีใสลุงนะฮะ นะ7สี7แบบนะครับ มีทุกวันครับผมนะฮะราคานะครับผ่อนเริ่มต้นที่ 8,000 นะครับจากปีแรกเฮียสุวิทย์ได้ผ่อนแค่ 6,000 บาทเท่านั้นนะครับ
นี่
นะฮะแล้วก็เงื่อนไขสุดอลังการแรงสุดๆครับดาว9 บาทประกันภัย 1 ปีประกันยนต์ 1 ปีมาช่วยเลย
9 บาท 1 ปี 1 ปี 1 ปี
0% อีก
12 เดือน
ภายในเดือน
เมษา65
พร้อมกับลุ้นเงินล้านลอตเตอรี่อีก100 ใบนะครับ
100 ใบ
สนใจมาที่ 99 รถบ้านสุวิทย์ถูกได้ดีนะสายด่วนเบอร์
3 4 4 2 ไม่ว่ารีโวไม่ได้มีแต่รีโวอย่างเดียวนะเฮีย
081-874-3442 นะ จบจากรีโวนะครับเริ่มต้นที่ All New อีกคันนะครับ
ใช่ค่ะ
สีเหลือง Bumblebee ครับคันนี้นะครับพิเศษตรงที่ว่านะฮะเป็นสีเหลือง Bumblebee ในหนังเรื่อง Transformer นะครับเฮียสุวิทย์นะแต่งเป็นแม็กเวลให้นะครับนะแล้วก็เป็นสีแดงดำนะครับฝาโปร่งเหมือนกันนะ wrap Kevlar ประตูซ้ายขวาหน้าหลังนะคันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่นำเสนอนะครับ
หล่อไม่แพ้รีโวนะ
สวยมากครับหล่อสปอร์ตกทม
ใช่
นะครับคันนี้นะครับก็ดาวเริ่มต้นที่9 บาทนะครับแล้วก็ผ่อนทีเดือนเมษา65พร้อมลอตเตอรี่อีก100 ใบนะครับผ่อนเริ่มต้นที่
100 ใบ
8,000 บาทนะครับแล้วก็
หรือจะเป็น
ซ้ายมือผมนะครับเป็นรีโวล็อกโก้สีน้ำเงินแก้วนะครับใครชอบแล้วแนวนี้มาที่เฮียสุวิทย์รับรองไม่ผิดหวังเพราะเฮียมีรถอย่างนี้นะฮะทำทุกวันเลยนะครับเป็นสีประจำวันเลยนะฮะอย่างวันนี้วันศุกร์ใช่ไหมครับก็สีน้ำเงินนะครับพรุ่งนี้สีม่วงวันอาทิตย์สีแดงนะครับนะชอบมาเลยนะครับเอกสารเตรียมเพียง4อย่างนะครับ1บัตรประชาชน2ทะเบียนบ้าน3หนังสือรับรองเงินเดือน4 statement ย้อนหลัง6เดือนนะครับได้โปรดีๆไปใช้นะครับ ไปถีบนะครับปี2018 19 20นะครับผ่อนเริ่มต้นที่ 6,000 บาทนะครับผมฮะมาสด้า2สกายทีบนะครับ ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,000 บาทนะครับหรือจะเป็นอันติส ปี 2013 นะครับผ่อนเริ่มต้นที่ 4,000 บาทเท่านั้นนะครับนะ
หรือจะเป็นซีวิก
เดี๋ยวจะเป็นซีวิกตัวนี้นะครับผ่อนเริ่มต้นที่ 10,000 บาทนะครับปี 2018 นะครับรถเก๋งนะฮะเฮียสุวิทย์มีเยอะมากนะครับอย่างเป็นสวิฟต์นะครับดำ แดงน้ำเงินขาวนะครับเริ่มต้นผ่อนที่ 5,000 บาทนะครับหรือจะเป็นยอดขายดีตลอดกาลอีกคันหนึ่งนะครับซิตี้นะปี 2017 เป็นรถรุ่นหน้าใหม่เลยนะครับผมฮะ คันนี้นะฮะผ่อนเริ่มต้นที่ 6,000 บาทนะครับ นะฮะแล้วก็เฮียสุวิทย์ให้โปรโมชั่นนะครับดาวเพียง 9 บาทประกันภัย 1 ปีประกันยนต์
1 ปี
1 ปีบัตรช่วยเหลือ
1 ปี 1ปี
นะแล้วผ่อนอีก4 เดือนเมษา 65 นะครับพร้อมลุ้นเงินล้านเฮียสุวิทย์จัดลอตเตอรี่ให้อีก
เมษา 65
100 ใบนะครับ
100 ใบ
สนใจต้องรีบมาโทรเบอร์ด่วนที่ 081-874-3442 ย้ำอีกทีนะ 081-874-3442 นะครับ
รถเก๋งเรามีให้เลือกมากกว่า
รถเก๋ง 300 คันครับมา
300 คันเลยนะคะ
จัดส่งฟรีทั่วประเทศนะฮะโปรโมชั่นอันนี้นะครับโปรโมชั่นอันนี้นะครับ
ทั่วประเทศ
นะ เฉพาะคนไทยทั่วประเทศนะครับ
นี่
นะย้ำเลยครับคนไทยทั่วประเทศอยู่ที่ไหนนะฮะก็คือแค่ปากซอยเฮียสุวิทย์นะครับเราพบกันที่
ใช่แล้ว
99 รถบ้านสุวิทย์ถูกและดีนะครับด้วยการขายดาว
9 บาท
9 บาทประกันภัย1 ปีประกันยนต์ 1ปีฝากช่วยเหลือ
1 ปี 1 ปี 1ปี
0% อีก
12 เดือน
ภายในเดือน
เมษา65
พร้อมลุ้นเงินล้านกับสุวิทย์ลอตเตอรี่อีก 100 ใบนะครับ
100 ใบ